สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้ นะครับหัวของพี่ ตาต้านะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ครับส่งมาจัดเข้าระบบ ของพี่เขาเป็น รุ่นที่มีตะแกรงโยกข้างบนนะครับ จะเป็นรุ่นเดียวกับซีรีส์9นะครับของสามยอด แต่มันก็เป็น mark เดียวกันกับแซม8อยู่ดีครับ จับใส่กันได้ พี่เขาส่งมาเปลี่ยนแกนแล้วก็จัดเข้าระบบเลย นะครับ มา test กัน เหมือนเดิมนะครับปล่อยข้าวช่วงแรกๆก็จะยังไม่ขัดเหมือนเดิม หน้าแป้นยังมีสีอยู่นะครับ ผมจะไม่พยายามขยับกล้องบ่อยนะครับ เพราะว่ามัน ขยับบ่อยแล้วมันไม่โฟกัส หัวนี้เปลี่ยนแกนแล้วก็จัดเข้าระบบนะครับ ของพี่ตาต้า3,100 บาทนะครับ เพราะว่าพี่เขาซื้อตะแกรงผมไปแล้ว อันนี้ผมเอาตะแกรงเก่านะครับ ทดสอบดู พอหน้าแปลนเริ่มลงตัวนะครับ ข้าวก็จะไม่ได้ขัดแรงขนาดนี้ด้วยครับ ก็จะค่อยๆเดินเรียบขึ้นเรื่อยๆเรียบขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแกนแซม8มันเป็นแกนของตัวใหญ่ ครับตัวของพี่เขาเป็น mark เดียวกันกับแซม8นะครับ เป็นหน้าแปลนยาวๆ อย่างนี้นะครับ พี่เขาก็ส่งเฉพาะหัวสีชุดนี้มาให้ผมทำให้นะครับ แต่เวลาของไปถึงนะครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ ของพี่เขามันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ปิดตายเลยนะครับ ให้ปิดตายเลย ให้หน้าแปลนแซม3ทำงานก็พอนะครับ ข้าวก็สะอาดแล้ว เดี๋ยวข้าวก็จะเริ่มเม็ดสวยขึ้นเรื่อยๆ ครับ นี่นะครับพวกแซม8พวกแซม8นะครับ ไปถึงแซม9หน้าแปลนมันจะเป็นอย่างนี้เป็นพลาสติก นะครับ แล้วก็มีแหวนรองข้างใน พอเราใช้ไปนานๆนะครับตะแกรงมันจะขยับ ไปกินเบ้าด้านหลังนะครับ ทำให้เกิดปัญหา สีข้าวข้าวก็ออก นะครับ ตะแกรงไม่แตกข้าวออก ครับรุ่นนี้มักจะเป็น เนี่ยครับไม่มีข้าวออกแล้ว ตอนนี้ผมใส่เหล็กเข้าไปให้เลย นี่นะครับจบปัญหาเลย ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเศษฟางนะครับ เพราะว่าตัวของพี่เขามันเป็นระบบตะแกรงร่อนนะครับ ตะแกรงร่อนเหมือนพวกซีรีส์ใหม่ ดูครับข้าวมันเม็ดสวยหรือเปล่าดูเข้าไปก็รู้ เนี่ยข้าวหนึ่งกระสอบได้เข้าไป ไม่ถึง2 กรัมอะครับ มองเห็นหรือเปล่า เหลืออีกถังนึงนะครับข้าว ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องรุ่นนี้ แต่บางทีก็ไม่ตายตัวนะครับมันจะอยู่ที่เบ้าตรงนี้ด้วย มันจะอยู่ที่เบ้าตรงนี้ด้วยเนี่ยมันไม่ตายตัว บางรุ่นมันสั้นกว้าง บางรุ่นมันยาว เราก็ต้องได้ปรับแต่ง ไปตาม ตรงนี้ด้วย ระบบลมอากาศดูดเข้าดูดออก ทำไมมันเหมือนดูช้าๆไหมครับ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้ผมยังไม่ได้แต่ง มันดูเหมือนรอบเนิบๆ โอเคครับเดินเรียบแล้วนะครับเสียงเงียบ ลงตัวขึ้นเยอะ ข้าวเริ่มเม็ดสวยขึ้นเรื่อยๆ เบ้ารุ่นนี้นี่มักจะเป็นนะครับเบ้าที่เนี่ย เพราะมันเป็นมีเนียมครับ มันเป็นมีเนียม แต่ถ้าจะให้จบจริงๆก็เปลี่ยนเบ้าด้วยก็ยิ่งดีนะครับแต่พี่เขามีงบแค่นั้น เนี่ยครับเวลามันสึก เห็นไหมครับอันนี้ตัวเก่าของลูกค้า ตัวเก่าของลูกค้าที่ผมไปเปลี่ยนมา ข้าวออกเยอะเลย ข้าวหนึ่งกระสอบไม่เหลือหรอกครับ เนี่ยตัวนี้มันมักจะเป็นนะครับเพราะว่ามันเป็นมีเนียมเขาทำมาให้มันน้ำหนักเบาขึ้น มันไม่เหมือนรุ่นเก่าๆที่ผมเอามาทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นของแซม3เนี่ยครับ ก็ยิ่งจบเลย แซม3หรือแซม4นะครับ ถ้าเป็นเบ้าของแซม3หรือแซม4ก็จบเลยนะครับ ส่วนมากผมจะจับ2ตัวนี้ นะครับมาแปลง เนี่ยของแซม3นะครับมันจะเป็นล็อกตะแกรงนะครับ ไม่มีสึกครับตัวนี้ ได้เปลี่ยนเฉพาะแกนแค่นั้น แซม4เหมือนกัน นะครับ บ่ามันใหญ่เห็นไหมครับ ไม่มีสึกเหมือนกัน ถ้าผมปรับแต่งมอเตอร์อีกนิดเดียวก็จะสีเร็วเหมือนเดิมนะครับ จัดเข้าระบบ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันเครื่องตัวนี้มันเป็นมอเตอร์มือสองนะครับ มันเป็นเครื่องมือสองที่ผมได้มา ครับที่เขาไป turn มานะครับ ผมก็จะเอามาทำขายให้ลูกค้าในราคาถูกๆก็ถ้าใครอยากได้ก็รีบจองไปนะครับ รุ่นนี้ผมจะติดตะแกรงร่อนบนให้ด้วย นะครับมันจะเป็นรุ่นนั้น แต่ผมจะจัดเข้าระบบอย่างนี้ให้ ประมาณหมื่นต้นๆครับ12,000 13,000แต่ เต็มฟังก์ชันนะครับ จัดเต็มฟังก์ชันเลย กี่นาทีประมาณ14 นาทีเนาะที่ผมพูดไปประมาณ2 นาที ก็เดี๋ยวก็เร็วกว่านี้ครับ ของพี่เขามีระบบร่อน น่าจะอยู่ประมาณ13นะครับสีข้าวหนึ่งกระสอบ เนี่ยเข้าไป ถ้าจัดเข้าระบบจริงๆเม็ดไม่หัก โฟกัสในกล้อง โอเค หัวนี้จบที่ 3,100 บาทนะครับ แล้วผมก็จะส่งกลับวันนี้เลย ที่เขารับจ้าง โอเคครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ